จะส่งยานอวกาศขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ ภายในเวลาไม่เกิน7ปีจากนี้ไป ภายในเวลาไม่เกิน7ปีจากนี้ไปนะครับก็อาจจะต้องมีการรณรงค์ขอความช่วยเหลือทางการเงินจากพี่น้องประชาชนแต่ว่าในราคาที่ ไม่มากนักนะครับไม่มากนักเพราะว่างบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้ก็
ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนในงานเปิดโครงการวัคซีนเพื่อคนไทยว่ารัฐบาลพร้อมสร้างยานไปดวงจันทร์ในอีก
เกือบจะพอ ครับแต่
7 ปีข้างหน้า ทำให้ถูกพูดถึงความเหมาะสมของโครงการในสภาวะการทางเศรษฐกิจของประเทศในขณะนี้ ที่กระทบจากโรคระบาด และคำถามถึงการระดมทรัพยากรและเงินทุน
เมื่อเรามีโครงการเราจะต้องทำให้ได้ภายใน 7ปีได้
ว่าจำเป็นหรือไม่ ที่ต้องทุ่มความสำคัญ
จาก
ในโครงการนี้
ประชาชนขณะเดียวกันจะทำให้ประชาชน
ไทย PBS สอบถามหลายหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอว.ยังไม่สามารถให้ความเห็นกรณีนี้ได้
มีมา
เบื้องต้นรับแจ้งว่าจะแถลงข่าวพร้อมกันกลางเดือนมกราคมปีหน้า อีกด้านบรรณาธิการ spaceth.co สื่อออนไลน์ทางวิทยาศาสตร์และอวกาศมองว่าการประกาศไปดวงจันทร์เป็นเรื่องทำได้แต่ต้องตอบสังคมให้ได้ว่าการลงทุนกับโครงการจะเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนในบริบทของแต่ละประเทศ
เราสามารถประกาศอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาย้อนดูว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันคุ้มทุนกับที่เราลงไปหรือเปล่า เพราะว่าต้องก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเชื่อมั่นของประชาชนเนี่ยต่อการด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีการตั้งคำถามกันมาเรื่อยๆ ไม่ได้จำกัดแค่ในประเทศไทยนะครับ อย่างในหลาย ๆ ประเทศอย่างเงี้ยก็มีการตั้งคำถามว่าถ้าในประเทศเนี่ยยังมีคนยากคนจนอยู่แล้วเราเอาเงินไปลงกับเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งเคสที่น่าหยิบยกมาพูดกันเนี่ยก็คือเคสของประเทศอินเดียคมนาคมเนี่ยเรายังเห็นคนอินเดียต้องไปโหนรถไฟกันเป็นร้อยคนอยู่ครับแต่ว่าอินเดียเนี่ยมีโครงการอวกาศที่สามารถพาเอานักบินอวกาศสามารถพาเอายานอวกาศเนี่ยไปโคจรรอบดวงจันทร์หรือแม้กระทั่งดาวอังคารได้ด้วยตัวเองนะครับมีจรวดอะไรของตัวเองพร้อมมากเลยเนี่ย สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขามีเป้าหมายระดับชาติของเขาก็คือเขาต้องการที่จะพึ่งพาตัวเองในแง่ของเทคโนโลยีได้นะครับ
โครงการเทคโนโลยีอวกาศเกี่ยวข้องกับมิติทางเศรษฐกิจและสังคม หากไทยจะมีบทบาทในเวทีโลก ต้องศึกษาให้รอบด้าน และชัดเจนในจุดยืนเพื่อต่อรองกับนานาชาติ
คือเราต้องสร้าง Moon Economy ขึ้นมาให้ได้นะครับ แล้วการสร้าง Moon Economy เนี่ยแน่นอนว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์ มันมีเรื่องของธุรกิจ มันมีเรื่องของความร่วมมือในยะทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยที่เราต้องศึกษาและมองมากกว่าแค่ในแง่ของว่าเทคโนโลยีว่าเราส่งยานไปดวงจันทร์ พอแค่นั้นจริงๆคือมันไม่มีประโยชน์เลยมันเหมือนกับว่าเราบอกว่าเราจะไปณจุดนี้แต่เราตอบไม่ได้ว่าไปเพราะอะไรไปแล้วจะได้อะไรกลับมาไปแล้วจะทำให้เรามีอำนาจต่อรองต่อนานาชาติมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือจะไม่ตอบคำถามว่า ไปได้ไหมไปได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยที่จะเรียกร้องตรงนี้ว่า เราต้องทำให้คนในสังคมครับหรือแม้กระทั่งเด็กๆและเยาวชนเขามีเป้าหมายร่วมกันแล้วก็เห็นคุณค่าในการที่เราจะมีโครงการอวกาศของเราที่จริงจังจากเดิม
ปัจจุบันมีหลายประเทศเดินหน้าส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจบนสมรภูมิดวงจันทร์อย่างเข้มข้น ทั้งอเมริกา จีน ญี่ปุ่น อินเดีย ยุโรป ตะวันออกกลาง รวมถึงชาติอาเซียนอย่างเมียนมา ตั้งเป้าสร้างดาวเทียมเมียนมาซัตทูบริการดิจิทัลในอีก 5 ปีข้างหน้า หรือโครงการอาร์ทิมิส นาซาของอเมริกา ร่วมกับอีก 7 ประเทศ ประกาศแผนส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์ในปี 2024 สร้างสถานีภาคพื้นดินบนดวงจันทร์ พร้อมเตรียมส่งมนุษย์ไปสำรวจดาวอังคารในอนาคต ปัจจุบันไทยมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องทางดาราศาสตร์ เทคโนโลยีอวกาศที่ร่วมมือกับนานาชาติ ในโครงการอวกาศหลายอย่าง เพื่อจะได้ไม่ตกขบวน หากเกิดองค์ความรู้ใหม่ หรืองานวิจัย จนพัฒนาเป็นนวัตกรรมในปัจจุบัน ทางด้านการแพทย์ เทคโนโลยีดิจิทัล หรือการติดตามภัยพิบัติ ความท้าทายของภาครัฐแต่ละประเทศ หากเดินหน้าโครงการอวกาศขนาดใหญ่ ต้องตอบสังคมให้ได้ว่าเกิดประโยชน์ด้านใด และคุ้มค่าต่อประชาชน ประเทศชาติอย่างไร มณีนาถอ่อนพันนา Thai PBS รายงาน